บิ๊กซีซูเปอร์เซ็นเตอร์ของประเทศไทยที่มาเปิดอยู่ที่ประเทศลาว คนลาวจะได้ประโยชน์อะไรกันบ้าง คลิปนี้มีคำตอบค่ะ สบายดี สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องสาวลาวบ่าวกึมุนะคะ แล้วสำหรับวิดีโอเนี่ยนะคะ ก็มาพบเจอกับน้องนกเพียงแค่คนเดียวอีกแล้วนะคะ เพราะว่าบ่าวกึมุมีงานอีกแล้วค่ะ แล้วสำหรับวิดีโอเนี่ยนะคะ น้องนกก็จะพาทุกท่านมาพูดถึงเกี่ยวกับผลประโยชน์ที่ชาวลาวหรือว่าประเทศลาวจะได้รับ หลังจากที่มีบิ๊กซีซูเปอร์เซ็นเตอร์ของประเทศไทยมาเปิดอยู่ที่ประเทศลาวนั่นเองนะคะ แต่ก่อนที่เราจะไปรับชมแล้วก็รับฟังผลประโยชน์ต่างๆที่คนลาวและประเทศลาวจะได้รับนะคะ ใครที่เข้ามาแล้วยังไม่ได้กดติดตามช่อง ก็ช่วยกดติดตามช่องเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องนกด้วยนะคะ หลังจากที่ทุกท่านกดติดตามช่องแล้วนะคะ เราก็มาต่อประเด็นของเราในวันนี้กันเลยค่ะ ซึ่งก็อย่างที่ทุกท่านรู้กันนะคะว่า บิ๊กซี ซูเปอร์เซ็นเตอร์ ของประเทศไทยได้มาเปิดตัววันแรกอยู่ที่ประเทศลาวในวันที่ 2 กันยายน 2024 เนี่ยนะคะ ซึ่งวันแรกนะคะที่ห้างเปิดตัวนะคะ ทุกคนขาคนลาวเนี่ยแบบโอ้โห ไปช็อปกันแบบถล่มทลายเลยนะคะ จนห้างแทบแตกค่ะ แล้วเปิดวันที่ 2 นะคะ วันที่ 2 วันที่ 3 วันที่ 4 วันที่ 5 ในนับปัจจุบันนี้ก็เป็น 4 วันแล้วนะคะ แต่ว่าชาวลาวนะคะยังแห่กันไปช็อปแบบเยอะมาก เยอะที่สุดเลยนะคะ ซึ่งน้องนกก็ได้ไปสัมผัสกับบรรยากาศตัวจริงแล้วนะคะ ซึ่งน้องนกกับบ่าวสมจิตก็ได้ไปเก็บภาพบรรยากาศให้ทุกท่านได้รับชมกันนะคะ ในวันที่ 2 นั่นเองนะคะ ทุกคนคะน้องนกไปนะคะ ก็มีคนแบบไปเยอะมากเลยนะคะ แต่ว่าในช่วงที่น้องนกไปก็คือในโมงของราชการใช่ไหมคะ และคนก็เยอะนะคะ แต่ก็ยังไม่เยอะเท่าไหร่นะคะ ตามที่น้องนกได้ดูมาแล้วก็ได้ศึกษาข้อมูลมานะคะ ก็คือคนที่จะนิยมไปมากๆก็คือในช่วงเย็นๆนะคะ หลังเลิกงานนั่นเองนะคะ ทุกคนคะ และประเด็นที่น้องนกจะมาพูดถึงในวันนี้ก็คือ หลังจากที่ Big C Super Center ของประเทศไทยมาเปิดอยู่ที่ประเทศลาว คนลาวได้ประโยชน์อะไรกันบ้าง ซึ่งผลประโยชน์ต่างๆที่น้องนกจะมาพูดถึงในวันนี้ก็คือในแนวความคิดของน้องนกเองนะคะ ซึ่งน้องนกก็รวบรวมมาได้ 5 ผลประโยชน์หลักๆที่ชาวลาวจะได้รับ หลังจากที่ Big C Super Center ของประเทศไทยมาเปิดอยู่ที่ประเทศลาวนั่นเองนะคะ ข้อที่1นะคะที่คนลาวจะได้รับผลประโยชน์มากที่สุดก็คือ ทำให้คนลาวได้มีงานทำ ได้มีรายได้ที่ดีนั่นเองนะคะทุกคนค่ะ แน่นอนเลยนะคะว่าคนที่อยู่ในท้องถิ่นของสถานที่นั้นๆ ต้องมีงานทำ ต้องมีรายได้ที่ดีแน่นอนเลยนะคะ แล้วน้องนกก็เคยได้ยินมานะคะว่าพนักงานที่ทำงานอยู่ที่บิ๊กซีเซ็นเตอร์ของประเทศไทยนะคะ มีเงินเดือนหลักหมื่นขึ้นไปเลยนะคะทุกคนค่ะ แต่น้องนกไม่แน่ใจนะคะว่าอยู่ที่ประเทศลาวนะคะ พนักงานที่ทำงานอยู่ที่นี่จะได้เงินเดือนเริ่มต้นเท่าไหร่นะคะ ถ้าพี่ๆ FC ท่านไหนรู้ก็เขียนลงที่ใต้คอมเมนต์บอกน้องนกด้วยนะคะ และต่อมาข้อที่ 2 นะคะ ทำให้คนลาวได้ใช้สินค้าจากประเทศไทย เป็นสินค้าที่ดีและมีคุณภาพ อันเนี้ยนะคะ ความหมายของน้องนกก็คือ ไม่ได้หมายความว่าสินค้าของประเทศไทยที่ขายอยู่ตามห้างทั่วไป จะเป็นสินค้าที่ไม่ดีนะคะ แต่ความหมายของน้องนกก็คือ สินค้าที่เขาเอาไปวางขายตามห้างทั่วไปนะคะ เราไม่รู้เลยว่าสินค้านั้นอาจจะเป็นของปลอมหรือเปล่าค่ะ ถ้าว่าเรามาซื้อที่ห้างบิ๊กซีที่นำเข้าโดยตรงจากประเทศไทย อันเนี้ยนะคะ เรามีความสบายใจ 100% เลยนะคะว่าสินค้าดีแล้วก็เป็นสินค้าของจริงของแท้จากประเทศไทยนั่นเองนะคะ และต่อมาข้อที่ 3 ก็คือ ช่วยขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศลาวไปด้วย อันเนี้ยคือเรื่องจริงเลยนะคะทุกคนค่ะ เพราะว่าน้องนกได้ไปสัมผัสมาแล้ว เวลาที่น้องนกไปเดินอยู่ที่ห้างบิ๊กซีนะคะ ก็จะเห็นสินค้าของคนลาวหรือว่าผลิตภัณฑ์ของคนลาว ไปวางขายอยู่ที่ห้างด้วยค่ะ มีหลายอย่างเลยนะคะทุกคนคะ ซึ่งเราก็เห็นได้อย่างชัดเจนเลยนะคะว่าสินค้าของประเทศลาว ก็จะเป็นที่รู้จักของคนทั่วโลกอีกด้วยนะคะ เพราะไม่ใช่แต่เฉพาะคนลาวนะคะ ที่จะไปเดินห้างบิ๊กซีค่ะ เมื่อมีนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติมา พวกเขาก็จะไปเดินที่นั่นด้วย เห็นไหมคะทุกคนคะ เป็นการขับเคลื่อนเศรษฐกิจแบบดีมากเลยนะคะ และอีกอย่างนะคะ ถ้าเราพูดถึงเรื่องของภาษีอะไรต่างๆ ผลิตอยู่ที่ประเทศลาว แล้วก็นำเข้าห้างอยู่ที่ประเทศลาวใช่ไหม ค่าภาษีหรือว่าค่าใช้จ่ายต่างๆ ก็อาจจะลดลงนั่นเองนะคะทุกคนคะ และต่อมานะคะ ข้อที่ 4 ก็คือทำให้ประเทศลาวเริ่มมีความเจริญตามประเทศไทย อันเนี้ยก็เป็นเรื่องจริงนะคะทุกคนคะ เพราะว่าประเทศไทยมีอะไรประเทศลาวก็จะมีตามไปด้วยนะคะ อย่างเช่น อยู่ที่ประเทศไทยมีบิ๊กซี อยู่ที่ประเทศลาวก็มีบิ๊กซีแล้วไง อยู่ที่ประเทศไทยมีเซเว่นอีเลฟเว่น และอยู่ที่ประเทศลาวก็มีเซเว่นอีเลฟเว่นแล้ว ก็ถือว่ามันเป็นการพัฒนาประเทศไปภายในตัวเลยนะคะทุกคนคะ เป็นข้อดีมากๆเลยนะคะ และต่อมาข้อที่ 5 นะคะ ทำให้ชาวลาวหรือว่าคนลาวไม่ต้องเดินทางไปซื้อของอยู่ที่ฝั่งไทยนั่นเองนะคะ ซึ่งข้อนี้นะคะมันก็เป็นการดีนะคะ แต่ก็อย่างที่น้องนกพูดไปนะคะว่า ไม่ใช่ว่าอยู่ที่ประเทศลาวมีบิ๊กซีแล้วคนลาวจะไม่ไปซื้อของอยู่ที่ประเทศไทยนะคะ เพราะว่าอันเนี้ยมันขึ้นกับความชอบของแต่ละบุคคลนะคะ การที่เราไปประเทศไทยจุดประสงค์ของเราไม่ได้ไปซื้อของเพียงแค่อย่างเดียวนะคะ เราต้องการที่จะไปเที่ยวแล้วก็ไปพักผ่อนหรือว่าไปเปลี่ยนบรรยากาศอะไรทำไมเยอะแยะมากมายนะคะ ทุกคนคะแล้วเนี่ยนะคะก็คือ 5 ข้อนะคะที่น้องนกได้พูดออกมาในแนวความคิดของน้องนกเท่านั้นเองนะคะ ถ้าน้องนกพูดอะไรผิดไปหรือว่าพูดอะไรยังไม่ครบนะคะ พี่ๆ FC ก็เขียนลงที่ใต้คอมเมนต์เพื่อแลกเปลี่ยนความรู้ซึ่งกันและกันด้วยนะคะ และเกี่ยวกับบิ๊กซีของประเทศไทยที่มาเปิดอยู่ที่ประเทศลาวนะคะ ตามที่น้องนกได้ไปเห็นคอมเมนต์ของชาวลาวหรือว่าชาวไทยหลาย ๆ ท่านนะคะ เขาก็ได้มาคอมเมนต์ว่าของบางอย่างมันอาจจะมีราคาที่สูงกว่าอยู่ที่ประเทศไทยนะคะ แต่อันเนี้ยน้องนกก็เข้าใจนะคะว่าการที่เรานำสินค้าจากประเทศไทยมาขายอยู่ที่ประเทศลาว เราก็จะมีการหักค่าภาษีที่สูงขึ้นแล้วก็ค่าใช้จ่ายอะไรต่างๆ ที่สูงขึ้นนั่นเองนะคะ อันเนี้ยก็เป็นเรื่องปกตินะคะทุกคนคะแล้วตามที่น้องนกได้ไปเดินดูด้วยตัวเองนะคะ ก็จะเห็นว่าสินค้าบางอย่างมันมีราคาที่แพงนะคะ แพงกว่าร้านที่เราเคยซื้อทั่วไปนะคะ หรือว่าสินค้าบางอย่างก็อาจจะมีราคาถูกกว่าร้านทั่วไปค่ะ อันนี้มันก็เป็นเรื่องปกตินั่นเองนะคะ และน้องนกนะคะก็ได้ไปดูเพจที่บิ๊กซีลาวนะคะ เขาก็ได้ออกมาโพสต์อีกด้วยนะคะ ว่าสินค้าบางอย่างอาจจะมีราคาที่สูงไปจนผิดปกตินะคะ ก็คือในช่วงที่เปิดห้างวันแรกนะคะ อาจจะมีพนักงานใส่ราคาสินค้าผิดไปนั่นเองค่ะ ทุกคนค่ะ แล้วเนี่ยนะคะ 3 2 1 แล้วเนี่ยนะคะก็คือ 5 ผลประโยชน์ที่น้องนกได้พูดในวันนี้เกี่ยวกับ Big C Super Center ของประเทศไทยที่มาเปิดห้างอยู่ที่ประเทศลาวนั่นเองนะคะ ก็อย่างที่น้องนกได้พูดไปนะคะ ถ้าน้องนกพูดอะไรผิดไปหรือว่าน้องนกนำเสนออะไรผิดพลาดไป น้องนกก็ต้องกราบขอโทษพี่ๆ FC ทุกท่านด้วยนะคะ แล้วถ้าพี่ๆ FC มีความคิดเห็นยังไงกันบ้าง ก็เขียนลงที่ใต้คอมเมนต์บอกน้องนกด้วยนะคะ และวันนี้นะคะพี่ๆ FC ก็จะเห็นสถานที่อัดคลิปของน้องนกที่แปลกไปนะคะ แน่นอนค่ะว่าแปลกอยู่แล้วค่ะ เพราะว่าวันนี้น้องนกไม่ได้ทำคลิปวิดีโออยู่ที่บ้านนะคะ เพราะว่าตอนนี้น้องนกอยู่ที่หลวงพระบางนั่นเองนะคะ ทุกคนค่ะก็อย่างเมื่อวานได้ลงคลิปไปให้พี่ๆ FC ได้ดูกันนะคะ ระหว่างการเดินทางของน้องนกแล้วก็บ่าวกึมโมะแต่ก็ยังจะมีหลายๆวิดีโอนะคะ เพราะว่าในหน้าตอนนี้ยังไม่ได้ไปถึงบ้านสามีค่ะ ยังอยู่แค่บ้านของป้านะคะ อยู่ที่หลวงพระบาง เมืองน้ำบากนะคะ ทุกคนค่ะรอติดตามดูตอนต่อไปนะคะ ว่าจะเป็นยังไงการเดินทางของน้องนกนะคะ ก็ถือว่าเป็นครั้งแรกเลยนะคะ ที่มาเยี่ยมบ้านของสามีค่ะ แล้วสำหรับวิดีโอเนี่ยนะคะ น้องนกก็จะเอาแค่นี้ก่อนนะคะ น้องนกก็ต้องขอขอบคุณพี่ๆ FC ทุกท่านมากๆ ที่เข้ามารับชมแล้วก็รับฟังนะคะ ใครที่เข้ามารับชมรับฟังแล้วถ้ายังไม่ได้กดติดตามช่องก็ช่วยกดติดตามช่องเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องนกด้วยนะคะ กดติดตามช่องแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนค่ะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆ ที่น้องนกอัปโหลดลงนะคะ แล้วพบกันในคลิปวิดีโอต่อไปค่ะ ก่อนจะจากกันไปน้องนกก็ต้องขอกล่าวคำว่า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย